สวัสดี สวีดัสสวัสดี สวีดัสสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์เบนคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ยืนหนึ่งเรื่องการออกรถจ้านะ แล้ววันนี้นะคะแอมมีรถอีกหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอเป็นรถเข้าใหม่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะถ้าใครๆเห็นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอยากเป็นเจ้าของอะแกนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ มาดูกันใกล้ๆเลยทุกคนนะคะอ่ะคันนี้นะคะน้องเป็นนะนิสสันเทียน่านะคะ รถปี 2011 ค่ะ แต่ว่าดูสภาพนะคะ ตัวนี้นะคะคือรถเดิมๆที่เรายังไม่ได้เก็บยังไม่ได้จัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะ สีดำครมมากค่ะทุกคนมาพร้อมล้อแม็กนะคะล้อแม็กแต่งให้แล้วนะคะ เรียบร้อยขอบ 17 นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูภายในนะคะ มาดูในส่วนของรอบๆตัวรถก่อนนะคะ คือ สีดำจริงแต่ปกติแล้วสีดำจะมีร่องรอยของการใช้งาน แต่ว่าคันนี้เป็นรถเดิมๆจากเจ้าของเดิมนะคะ ที่ขนาดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังสวยเบอร์นี้นะคะ 080-9619539 ค่ะโทรมาสอบถามได้นะคะอ่ะนะคะ ดูด้านหน้าก่อนไหมดูก่อนป่ะนะคะ ดูด้านหน้าก่อนนะคะ กระจังหน้านะคะ ก็แต่งโครเมียมให้นะคะน่ารักกรุบกริบกรุบกริบเนาะตัวไฟนะคะ ลูกค้าคะใสเวอร์นะคะ ใสกว่าหน้าแอมเอกโอ้โหนะคะ ไฟเดิมๆนะคะ มาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ โอ้ยลมคือแรงแท้เนาะทุกคนเนาะอ่ะนะคะ ด้านในนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง โอ้โหนะคะ บอกก่อนว่าข้อดีของเทียน่าคือเป็นรถที่ราคาไม่แรง แล้วก็ถ้าเทียบแบรนด์กันจริง ๆนะคะ เป็นน้องๆแคมรี่เลยนะทุกคนนะคะ การขับขี่ใช้งานนี้ลูกค้าคะนิ่มอย่าบอกใครนะคะ แต่วันนี้แอมขอบอกเถอะนะคะ เพราะว่าอยากขายจริง ๆนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ ดูตัวคอนโซลกลางนะคะ แต่งเป็นลายไม้ไฮโซหรูหราดูดีนะคะ มาพร้อมตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นนะคะมีให้ตามแบบฉบับเขาเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ สามารถ control ผ่านพวงมาลัยได้นะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ การใช้งานนะคะถือว่าคุ้มมากๆนะคะ มาฟังในส่วนของราคากันบ้างนะคะ ไม่พูดเยอะนะคะ เจ็บคอเนาะขายเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้ส่วนลดราคาพิเศษไป 50,000 บาทนะคะ ปกติขายอยู่ที่ 389,000 บาทค่ะทุกคน แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะทุกคนแอบกระซิบมาว่าเจ้านายจัดส่วนลดให้ 50,000 บาทนะคะ เหลือแค่ 329,000 บาท เฮ้ยใช่ปะเนี่ย อย่าเพิ่งนะ ถูกปะนะคะ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดนะคะผ่ อยู่ที่ 6,180 บาทนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ในการดาวน์เลยคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ฟรีค่าจ่ายค่าโอนภาษีพรบประกันภัยนะคะ แถมฟรีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วย 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มค่ะ ใครสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0809619539 ค่ะ วันนี้ก็แวะมาบอกแค่นี้แหละ ลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน